สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำในแบรนด์ของ karcher 2 รุ่นที่จะมาแนะนำรุ่นแรกคือ karcher HD 6/15-4 Classic ซึ่งเป็นเครื่องที่ผลิตจากโรงงาน karcher ในประเทศจีน และ HD 6/15M EF ซึ่งเป็นเครื่องที่ผลิตจากโรงงานในประเทศเยอรมันสำหรับ HD 6/15M แรงดันที่ใช้งานจะอยู่ที่ 150 บาร์ แรงดันสูงสุดจะอยู่ที่ 225 บาร์ กำลังไฟที่ใช้ 1 เฟสหรือ 220 โวลต์ กำลังวัตต์ของมอเตอร์อยู่ที่ 3.1 กิโลวัตต์ อุณหภูมิน้ำที่ใช้ 60 องศา อัตราการไหลจะอยู่ที่ 560 ลิตรต่อชั่วโมง น้ำหนักจะอยู่ที่ 30 กิโลกรัม สำหรับมอเตอร์ของ HD 6/15M EF จะเป็นลักษณะของมอเตอร์ 2 pole ระบบการตัดต่อระหว่างมอเตอร์กับปั๊มจะเป็นระบบ Swash Plate สำหรับรายละเอียดของตัว karcher HD 6/15-4 Classic แรงดันที่ใช้งานจะอยู่ที่ 150 บาร์ แรงดันสูงสุดจะอยู่ที่ 190 บาร์ อัตราการไหลจะอยู่ที่ 450 ถึง 600 ลิตรต่อชั่วโมง กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ 3.4 กิโลวัตต์ กำลังไฟที่ใช้ 1 เฟส 220 โวลต์ อุณหภูมิน้ำที่เข้าเครื่องอยู่ที่ 60 องศาเซลเซียส ตัวเครื่องหนัก 52 กิโลกรัม ลักษณะของมอเตอร์ของ HD 6/15-4 Classic นั้นจะเป็นมอเตอร์ชนิด 4 pole สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยสายฉีดแรงดันสูง ความยาว 10 เมตร ลักษณะจะเป็นเกลียวสั้น ปืนฉีด พร้อมก้านฉีดเป็นระบบ Easy Force ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่จาก karcher ที่เป็นลิขสิทธิ์โดยเฉพาะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่อง HD 6/15-4 Classic ประกอบไปด้วยสายฉีดแรงดันสูงความยาว 10 เมตร ปืนฉีด พร้อมก้านฉีดและหัวฉีดสำหรับหัวฉีดที่ใช้งานทั้ง 2 รุ่นระหว่าง 6/15-4 Classic และ 6/15 MEF เป็นหัวฉีดชนิดหัว fix ทั้ง 2 ตัวใช้งานเหมือนกันสำหรับ HD 6/15-4 Classic นั้นระบบเสื้อปั๊มจะเป็นลักษณะเป็นข้อเหวี่ยง และเสื้อปั๊มที่เป็นทองเหลือง ซึ่งมีความแข็งแรงและทนทาน ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้น และพื้นที่ในการใช้งานได้กว้างขึ้น พร้อมกับตลับลูกปืนที่อยู่ในตัวเสื้อปั๊ม ซึ่งมีความแข็งแรงมาก และมีตาแมวเพื่อมองดูระดับน้ำมันในตัวเสื้อปั๊ม ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ง่าย และยังมีสกรูที่เป็นทองเหลือง ซึ่งจะเป็นจุดที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และยังมีระบบกรองน้ำก่อนที่จะเข้าเครื่อง เป็นตัวกรองน้ำตัวใหญ่ทำการกรองสิ่งสกปรกได้มากขึ้น และตัวปรับระดับแรงดันจะติดอยู่ที่ด้านบนของตัวเสื้อปั๊ม และยังมีโครงสร้างที่แข็งแรง คือในตัวเฟรมของตัวเครื่อง และล้อสองข้างที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็ทำให้เกิดความคล่องแคล่วในการใช้งานสำหรับลักษณะการใช้งานของทั้ง2รุ่น เหมาะสำหรับในการใช้งานทำความสะอาดยวดยานพาหนะ ศูนย์บริการ อาคารสถานที่ต่างๆ และยังใช้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปที่ต้องการความสะอาดที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับระยะเวลาการใช้งานในรุ่นของ HD 6/15M EF สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 1-2 ชั่วโมง ลักษณะของพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไป เพราะว่ามอเตอร์ของรุ่น HD 6/15 MEF นั้นลักษณะจะเป็น 2 pole และช่วงเวลาการใช้งานหรือระยะเวลาการใช้งานของ HD 6/15-4 Classic นั้นสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 3-4 ชั่วโมง เนื่องจากมอเตอร์จะเป็น 4 pole จะมีการระบายความร้อนของมอเตอร์ได้ดี และลักษณะของเสื้อปั๊มก็ยังเป็นแบบข้อเหวี่ยง ซึ่งให้กำลังที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับเครื่องฉีดน้ำทั้ง 2 รุ่นนี้ลักษณะในการใช้งานเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความสะดวกของทางผู้ใช้งานสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องฉีดน้ำทั้ง 2 รุ่นคือ HD 6/15-4 Classic และ HD 6/15 MEF ไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามจากเพจของ karcher KTWgroup ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ